อิตาลีครับเบนาเดสกี้โดนจับล้ำหน้าไปก่อนครับ
จังหวะวางมาให้ของโบนุชีนะครับแต่ว่า ล้ำหน้า
มาถึงเบลอติโดนเวลส์ดักไปได้แล้วตัดเกมทันทีตรงกลาง
จะพลิกไปเป็นทางด้านของจอร์จินโญ่ครับเข้ามาทางด้านหลัง
เบนาเดสกี้มองข้างในแล้วไหลต่อมาโอ้โหให้เผื่อไปหน่อยนะครับแล้วครับบาสโตนี่เปิดโด่งมาลูกนี้แล้วก็ไม่ถึงครับ
ครับลูกเปิดเหมือนจะเหลื่อมนิดๆครับแต่ว่าเล่นไปก่อนครับโอ้โหเหมือนโดนไป
ถึงสลังด้วยเปิดเข้ากลางมาแล้วโอ้โหจะสอดมามงจังหวะนี้ไม่ได้ได้มากขึ้นเรื่อยๆเอเมอร์สันก้มหน้าแล้วขอยิงเองลูกนี้โอ้โหเดสกี้ไหลต่อมาลูกนี้มีโอกาสแล้วลองซัดดูโอ้โหไม่ได้ครับ แดนนี่เจมส์เปิดโด่งมาได้ได้โขกโอ้โหเกือบไปครับยังไม่เปิดแวรติลองยิงเองแล้วก็ ไม่ตรงครับมาแล้วก็จับบอลลงเกียร์ซ่ายิงโอ้โหไม่ได้ครับโยนเข้าใส่เลยครับเปิดโด่งมาแล้วก็มงได้ด้วย หยอดโด่งมาลูกนี้แล้วก็โอ้โหมันแรงไปนิดเดียวครับให้แวรติเปิดลูกนี้แล้วเปลี่ยนทางชนอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
แล้วก็เป็นเขาที่แอสซิสต์นะครับจังหวะนี้เปิดแล้ว
เปลี่ยนทางนิดเดียวนะครับนี่ครับ คือจังหวะเปิดมองข้างในแล้วครับเปิดมาแล้วก็ชาร์จแล้วก็ได้ไงโอ้โหไม่ได้ครับ
ดูครับ เป็นคู่เดิมครับโอ้โหวรติหาช่องให้เป็น
แบนาเดสกี้โยนโค้งมาแล้วจังหวะสกัดโอ้โห แบนาเดสกี้ปั่นลูกนี้แล้วโอ้โหชนเสาครับ
ยิงไปตรงที่วอร์ดยืนอยู่แล้วครับแต่ว่า
แบนาเดสกี้ตักได้แบนาเดสกี้ให้ต่อมาแล้วโดนเตะผู้สิน ใบเหลืองอุ้ยแดงเลยครับโอ้โหใบแดงเลยครับแบมปาดู
คือ
เอซ่าจะลุยครับหนีมาสองเอซ่าซ้ายลองยิงแต่บดไปหน่อยครับ จับแล้วก็รอเพื่อนเลือกใครไหลมาเบลติยิงติดเซฟโอ้โหสุดแล้วก็ได้ยิงยังติดบล็อกอยู่ เบลติยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหตรงตัวกลุ่มหน้าแล้วขอยิงเองแล้วเปลี่ยนทางได้ไหมโอ้โหสุดท้ายมีดึงกันความ
นี่ครับแล้ววอร์ดเนี่ยปัดมือเดียวออกไปเลยครับ
ลีแล้วสิงคโปร์จบเกมเลย